เดี๋ยวเถอะพี่หนุ่ยนะ เขาให้ขึ้นเพลงอะไรก็ขึ้นเพลงนั้นไปหมด
ถ้ากูงงอยู่นะ
อ่ะ
จากเลยแล้วที่มาถึงวันเนี่ยมันไปคิดถึงที่รักปากน้ำปูได้ไงวะ
ก็แค่จังหวะกลองขึ้นตึ๊ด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 
เข้าไปเลย
ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดครับ
อันนี้เพลงพิเศษโลโซชอบเพลงไหนมากที่สุด
เมื่อวานไปฟังเพลงที่ มันรู้สึกว่ามีไฟขึ้นมาในตัวคือเพลงผู้ชนะครับ
ผู้ชนะมาร้องไงฮะ
ใช่ใช่ หากชีวิตคือการดิ้นรน
อ่ะร้องใหม่สิ ผู้ชนะ ที่ชอบพี่เสกร้องใช่ไหมไป มึงก็บอกเกิน อ่ะหนึ่งรอบ เตรียมตัว เตรียมตัว one two three
หากชีวิตคือการดิ้นรนคนหนึ่งรนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงดังมันเพราะชีวิตคือการต่อสู้ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่นเส้นทางไกลแค่ไหนช่างมันคนตามฝันเท่านั้นทำได้ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฝันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งได้มา
มีไปในการทำงาน
มีไฟที่จะตีกับโต๊ะข้างๆครับ
จะบอกให้เลยเว้ย ซุปสูจะไปหาเก่งเลยสูบ่มีพวกกูไปกูบ่มีกูไปนั่มเนี่ย อีหลี
ก็คือ
เอาบอกไงน่ะมึงอยากไปได้บ้านกูหลดเห็นเข็มขัดแชมป์บ้างยังหัน
โอ้หมายถึงเวลาออกไปร้านเหล้าหรือว่าออกไปเที่ยวที่อื่นมึงห้อยเข็มขัดแชมป์ไปด้วยเหรอ
เออว่ะ
เออ
มันเข้าใจพูดถึงว่าทุกวันนี้ไม่มีใครกลัวกูเลยเพราะกูไม่ได้ห้อยไปด้วยนี่ว่ะ
เออ
แล้วต่อจากนี้กูห้อยร้องเพลงดีกว่าว่ะ ฮะ บอได้แล้ว อ่ะทุกคนรู้ไหมครับ ทุกคนรู้ไหมว่าพวกเราแต่งตัวธีมอะไรมาเนี่ย ฮะ
เอาแต่งตัวธีมอะไรใครตอบถูก วันนี้เรามาในธีม เลี้ยงวัว
โอ้บอกหน่อยๆเนี่ยคือ กินเหล้าขาวเป็นแต่หน่อยนะวะ พวกเราแต่งตัวในตรีมสนามบินมา
เหมือนไหมสนามบิน ตอนนี้เหมือนกันเหมือนขับวินมอไซค์ตอนนี้
นี่ ของกูก็เหมือนไปเที่ยวทะเล แต่อย่ามองคนแต่ภายนอกนะฮะ อยากจะบอกมิตรรักแฟนเพลงแฟนกิ๊กทุกท่านอย่ามองคนแต่ภายนอก เห็นนุกดลแต่งตัวมาแบบนี้ คิดว่าไม่เข้าธีมนะสิท่า รู้หรือเปล่าว่ากางเกงในลายอะไร
เฮ้ย จะบอกว่าเอากางเกงในลายสนามบินมาเหรอครับ
กูไม่ได้ใส่มา ฮะ
พี่เขาบอกว่าไม่เชื่อข้างล่าง
ถ้าไม่เชื่อถอดออกตอนนี้พี่จะได้เห็นงูดิน งูดินไม่มีกระดูกเคยเห็นไหม
งูดินที่มันเหมือนไส้เดือนหรือเปล่าครับ
มันเล็กกว่านั้นครับ เดี๋ยวเอาไงเอาไง กูหำหน่อย
แล้วมันมีงูดินจริงๆไหม
นี่ งูดินมันจะมีสีดำสีแดง
งู
แต่ของกูหน้าไม่มันไม่ใช่แดงแน่นอน ต้องดำ
เออ ผมไม่รู้แล้ว
เอ้าเอามึงถามมึงน็อตด้วยเหรอ
ไอ้น็อต
น็อต ดำหรือแดง ดำแดงขาวเอาเรื่องมาสักอันหนึ่ง
ออกม่วงๆหรือเปล่า
ถ้าออกม่วงๆจิตวิทยาที่กระผมเรียนวิทยาการสารสนเทศมา ในระยะเวลา2 ปีครึ่ง ใช้งานบ่อย
มีอะไรต่อสู้เขาไหม
<laughs> และที่สำคัญ บางครั้งบางคราวที่กูเรียนมานะ โดนกัดบ่อยด้วยเนี่ย
โอ้ วิชานี้มันเรียนอยู่ตรงมหาลัยแบบตึกคณะอะไรแบบนี้เหรอครับ
กูเข้าไปเรียนคณะนี่แหละแต่กูเปิดดูในเว็บ โย่ เอาเพลงอย่างกูร้องเดียวเปิดถึงเมื่อ
จริงจังแค่ไหน
บักไป
เอ้า เพลงอะไร
เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วเมื่อวานที่ผมไปคอนเสิร์ต ถ้าขึ้นผีลงเย็นมาไปร้องครึ่งเพลงเลย
โย หนุ่มน้อยมาจากอีสาน ใช่ไหมใช่ไหมคนละเพลงเหรอ หนุ่มน้อยมาจากอีสาน ได้งานอยู่ขอนแก่น ขับรถ สนันแตนอะไร ไม่ เอาเพลงอื่นได้ไหมเพลงนี้ร้องไม่เป็น
อ่ะพี่ลงเย็นให้มัน ชีวิตของผม เกิดมาก็ได้เห็น ชีวิตใช้งานอยู่อาศัยพักอยู่แต่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ได้เจอผู้คนก็น้อยเพื่อนก็ไม่มีเล่น ผมได้ใช้ชีวิตอยู่กับโรงเย็น ได้ใช้ชีวิตอยู่กับศพที่อยู่ในโรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาล
เรื่องลิขสิทธิ์ไม่ต้องห่วงปายทุกคน ปายอะเรื่องลิขสิทธิ์ไม่ต้องห่วง ปายร้องแน่นอน <laughs> ถ้าลิ อันไหนที่มีลิขสิทธิ์ปายร้องจ้า อีกคนก็กลัวกลัวเรื่องลิขสิทธิ์เอ็นดูไม่รู้จะเอ็นดูใครมาไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี
เมื่อไม่มีใครเข้าใจเรา ชอบมองเรื่องในแง่ไม่ดี ชอบติด โอ้ย
รู้ไหมเวลาถ้ามันยากแบบนี้ พอแล้วก็เปลี่ยนเพลงไปร้องเพลงใหม่
แต่ก็จำได้นะที่พูดที่ขึ้นแรกๆอ่ะผมชีวิตผมอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งตั้งแต่เด็กจนโต เห็นอย่างนี้กูก็มึงเห็นอย่างนี้
เพลงมึงครับ
หนึ่งผลงานเพลงมอบให้กับพี่น้อง FC ทุกท่าน อะไรนะ ไม่ทีแรกว่าจะคุยแหละทีแรกว่าจะคุยแล้วก็เพลงคุยแล้วก็เพลงแต่ทีนี้ตอนช่วงไอ้โจขึ้นน่ะโหคนเต้นเต็มเลยแต่ช่วงเราขึ้น <laughs> นั่งเฉยเลย
ไม่เมื่อกี้ร้องเพลงผีโลงเย็นจะให้เขาเต้นเป็นผีโลงเย็นนะ
ครับ ฮะ บอกเบิร์ดคำเสียบอกกับมันแล้ว เอาเพลงเอาขอเพลงเขาเรื่องไหน <laughs> เพลงตัวเองเพลงตัวเอง หนึ่งผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆก่อนนะครับช่วงต้นคอนเสิร์ตในช่วงท้ายๆเราค่อยมาสนุกด้วยกันนะครับแต่ว่าขอความกรุณานะครับ10 นิ้วนุกธนดลขอพนมมือก้นโอกาสเต้นให้กับพวกเราด้วยนะครับอย่าเต้นแต่ช่วงบักโจบักโจมันเป็นรับเชิญนะครับนี่คอนเสิร์ตนุกปายนะครับเต้นให้กับพวกเราด้วยนะครับผม และยังไม่นับนะครับบักโจ สคริปต์มันหมดแล้วแต่มันร้องเพิ่มมานะครับเมื่อกี้ครับ
ก่อนที่จะไปผลงานเพลงต่อไปที่ขอให้พี่ๆเขาเต้น มีท่าเต้นอะไรมานำเสนอพี่เขาไหมครับ สำหรับผลงานเพลงต่อไป เอา มันเป็นผลงานเพลงเร็วใช่ไหมครับ
ช้าครับ
อ่ะมันจะต้องเต้นท่าไหนครับ อยู่โรงพยาบาลนั้นแสนยากเย็น
เห็นใจพวกเรา ให้อยู่อย่างคนที่ไร้จะขาดมิตร เราเลยไม่คิดจะรักใคร แต่เมื่อไม่มีใครเข้าใจเรา ชอบมองเราในแง่ไม่ดี ชอบยึดจำพวกเราจริงนะ สาวใจจริงจริง หลงรักพวกเขาสักคน หลงรักพวกเขาสักคน เขาไม่สนจะเอากูกลับมาบอกเขาวะ พอแล้ว เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ หนึ่งผลงานเพลงช้าซึ้งๆจากนพดลมอบให้กับพี่น้อง FC หน้าเวทีครับ ก้อนขี้ไง